ก่อนที่จะให้ท่านคณะกรรมการได้นำเรียนหรือนำเสนอข้อชี้แนะหรือข้อค้นพบในการ present ที่หอประชุมแห่งนี้นะคะ ขออนุญาตให้ท่านผู้มีเกียรติของเราก็คือท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายท่านมีภารกิจนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ฝากอะไรไว้สำหรับพวกเราค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพครับ ท่านเห็นตัว ท่านเห็นผู้เล่น นะครับว่านี่คือทีมปฏิบัติการกำลังเล่นเพราะว่าเราเป็นสเปน เราเล่นทุกนัด ชนะทุกนัด ผมอยากจะกราบเรียนผมอยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าโดยตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้ามารับตำแหน่งประธานผมเห็นอะไร คือหนึ่งทัศนคติของครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี มุ่งมั่น อดทนและก็มีความสุขในการส่งต่อ จากผอ.ที่ผมอยู่วันนั้นจนถึงผอ.อุไรวันนี้ท่านที่หกแล้ว แต่ระบบการส่งต่อไม่ว่าจะเป็นในภาคในส่วนใดมีกระบวนการหาคนเรามาเป็นหัวหน้าทีม ที่ถูกคัดเลือกมาจากกระทรวงศึกษาส่งใครมาก็สามารถทำให้ทีมเฉลิมขวัญเราเดินไปข้างหน้าได้โดยเฉพาะท่านผอ.คนปัจจุบันคือท่านผอ.ดร.อุไรปัญญาสิทธิ์เนี่ยผมต้องโทษกระทรวงศึกษานะครับส่งมาช้าไป มีเวลาให้ท่านอยู่ที่นี่น้อยไปครับถ้าท่านอยู่ที่นี่มากเวลานานกว่านี้เราคงจะมีอะไรที่เดินไปข้างหน้ามากกว่านี้เพราะผม เห็นความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็สุดท้ายเป้าหมายร่วมกัน เป้าหมายร่วมกันในที่นี้หมายถึงว่าโรงเรียนคือผู้ตัวผู้ปฏิบัติการแต่สมาคมเครือข่ายคือสมาคมผู้ปกครองและครู เราทำอะไร อย่างที่เมื่อกี้พูดนะครับตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าเราส่งเสริมนักเรียนทุกคน ให้มีทุกโอกาสของทุกคน ไม่ว่าจะมีการ วัดคุณภาพประกวดการแข่งขันหรือมีการประเมินอะไรที่ไหนไม่มีอะไรที่โรงเรียนเฉลิมขวัญจะไม่ได้ส่งและจะไม่ได้รับรางวัล เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปส่งที่ประเทศจีน ต้องใช้เงินงบประมาณในการเดินทางถึง ห้าถึงหก แสนบาท นะครับกระทรวงศึกษาให้มา หนึ่งแสนบาทโรงเรียนก็เจียดงบประมาณของโรงเรียนเป็นหนึ่งเรื่องใดแต่เราก็มีความสามารถในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นนักเรียนเฉลิมขวัญเราเก็บทุกคนครับเราไม่ได้เก็บเฉพาะนักเรียนที่โดดเด่นเท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นศิษย์เก่าเฉลิมขวัญแล้วประกันคุณภาพ และทุกปีศิษย์เก่าเฉลิมขวัญก็จะกลับมาที่โรงเรียนมาระดมทุนเราเรามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนคือความภาคภูมิที่เกิดขึ้นนี่ผมพูดเพราะว่าขออนุญาตใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะออกประธานสถานศึกษาก็ยังได้นะการศึกษาคืออดีตเลือดเนื้อเชื้อไขของเรียนเฉลิมขวัญของเราเนี่ยครับคือท่านสมศักดิ์พุ่มสมุทรครับท่านเป็นประธานครูเกษียณ ของโรงเรียนเฉลิมขวัญและยังเป็นประธานสถานศึกษาซึ่งเข้าใจและเป็นตัดตัวอดีตท่านเป็นรับผิดชอบฝ่ายวิชาการและก็ศิษย์เก่าเอานายกสมาคมศิษย์เก่าซึ่งต่อเนื่องจากท่านประสบศรีนะครับท่านประสบศรีเนี่ย ที่ท่านได้ความการเดินไปไหนมาไหนจะไม่สะดวกท่านก็เลยส่งต่อให้กับท่าน นายกสมาคมคนปัจจุบันนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเฉลิมขวัญเช่นเดียวกัน รวมถึงปัจจุบันนี้เราได้ประธานเครือข่ายครับโรงเรียนและมองโรงเรียนว่าเราไม่ได้มาจับผิดโรงเรียน เราไม่ได้เป็นตัวแทนผู้ปกครองที่คอยจะมาจ้องว่าโรงเรียนห้องน้ำไม่สะอาดรถติดรับลูกช้า ครูสอนนิสัยใจไม่ดี แต่เรามาเติมให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันไอ้สิ่งที่มันไม่ดีห้องน้ำมันไม่ดีตรงไหนไปช่วยกันทำให้มันดีรถมันติดทำไงที่จะแก้ให้มันดีขึ้นประสานการจราจรยังไงประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาแห่งนี้ ผมยังฝากเรียนไปยังเขตการศึกษาด้วยนะครับว่า เหมาะสมที่สุดที่จะใช้โรงเรียนสถานศึกษาแห่งนี้เป็นที่ศึกษาดูงาน และเป็นที่สร้างบุคลากรที่จะพัฒนาขึ้นไป เพื่อการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ จะได้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ในตอนท้ายที่สุดนี้ผมไม่ทราบว่าคณะกรรมการจะคณะเครือข่ายท่านใดจะ มีข้อเสนออะไรเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าท่านคณะกรรมการจะถามซักถามอะไรจากพี่น้องพวกเราก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ แต่ผมก็ขอย้ำสุดท้ายที่ด้วยคำพูดที่ว่าเราไม่ต้องการเราไม่เพียงสร้างนักเรียนให้จบม หก เข้ามหาวิทยาลัยในประเทศไทย แต่เราต้องการสร้างนักเรียนมีคุณภาพเพื่อไปแข่งขันเป็นพลโลกให้กับพลเมืองของโลกนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะ